ท่านผู้ฟังที่น่ารัก กดติดตาม กดไลค์ ช่องนิยายวาย By Y-wizard เพื่อฟังนิยายสนุกๆ ได้ทุกวัน ขอบคุณครับ
อี พี แปด โยหยุดกัดปากได้แล้ว เขาพยายามใช้มือเปิดปากโยออกแต่มันก็ไม่เป็นผล เขาดึงโยขึ้นมาในอ้อมกอดและมันทำให้โยดิ้นอย่างแรง โยฉันพวินไม่ต้องกลัวฉันอยู่นี้ พวินใช้มือหนึ่งจับโยเงอขึ้นเพื่อให้มองตัวเองเต็มตา และดูเหมือนจะได้ผลโยยอมคลายฟันที่กัดปากออก ครับคุณวินผมร้อนร้อนเหลือกิน เชี่ยเอ่ยมันวางยานายสินะ ถ้าทรมานคุณวินช่วยผมด้วยชะช่วยผมที เชี่ยมึงไม่ไอเหยียน สถานที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ของอีกฝ่ายยิ่งทำให้เขาโกรธมากเขาไม่น่าพาโยมาที่นี่ด้วยเลย พวินจับลงนอนบนโซฟากว้างก่อนที่ตัวเองจะตามประกบติดๆเขาจูบลงบนหน้าผากมนเบาก่อนจะเคลื่อนตัวจูบปากบางที่ปนไปด้วยกลิ่นคาวเลือด อื้อฮือ ร่างกายของโยกำลังบอกว่าทนไม่ไหวอยากจะโผล่เข้าหาอีกฝ่าย แค่นี้ยังไม่ทำให้หายเริกโย ทำอีกช่วยผมทีแฮกแฮกโยพูดด้วยน้ำเสียงกระเส่าได้โย ใน YouTube จะตัดฉากเล่าร้อนออกทั้งหมด ท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์มารีด มารีดตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง พวินมองร่างที่หลับไหลดูเหมือนตอนนี้โยจะดีขึ้นแล้วร่างที่เคยแดงก่ำก็เริ่มกลับมาอมชมพูลมหายใจก็เริ่มสม่ำเสมอแต่คงจะวางใจไม่ได้ไว้ให้คนที่เขามาคุยธุรกิจด้วยหาหมอเก่งๆมาดูให้อีกที เสื้อสูทตัวใหญ่ถูกถอดและคลุมมาบนร่างที่เปล่าเปลือยเพราะเสื้อผ้าที่ฉีกขาด ก่อนที่เขาจะอุ้มโยเดินออกไปซึ่งมีเรโอที่สภาพที่มีรอยช้ำยืนรออยู่ นายควรไปหาหมอนะเรโอ ผมไม่เป็นอะไรมากครับเรนกำลังไปจัดการเรื่องเหยียนอยู่ครับอืมงั้นเรากลับเธอโทรหาคุณโจให้เตรียมหมอไว้ให้มาดูโยกับนายด้วย ครับคุณวินขายาวอุ้มคนที่กำลังหลับไหลเดินตรงไปหายานพาหนะที่จะนำพวกเขากลับที่พักทันที นี้ก็ผ่านมาสามอาทิตย์ตั้งแต่วันกลับจากฮ่องกงแล้วเขาไม่ได้เจอพวินเลย พอเข้าฟื้นจากยากวินก็พาเขาขึ้นเครื่องกลับไทยทันทีหลังจากนั้นพอเขากลับไปทำงานเขาก็ถูกย้ายไปอยู่คลาส A และทำงานตามปกติ ทำไมเขาถึงอยากมาก็มาอยากทิ้งก็ทิ้งอยากเล่นด้วยเขาก็ต้องคอยเล่นตามทำเหมือนเขาเป็นหมาด้วยนะเป็นไงบ้างที่คลาส A ทำงานสบายไหม ครับพี่อันแล้วช่วงนี้ผมไม่ค่อยเห็นพี่อันกลับบ้านเลยมีปัญหาอะไรกับพี่ชาญหรือเปล่าครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาพักเบรก โยเลือกที่จะเข้ามากินข้าวในห้องอาหารของพนักงานนั้น ทำให้เขาเจอกับพี่สาวข้างห้องพักที่พาเขาเข้ามาทำงานที่นี่ โยถ้าเกิดว่าโยเผลอไปทำอะไรที่ผิดต่อคนที่โยรัก และรักโยจะทำยังไงเหรอสีหน้าของพี่อันตอนนี้ดูกังวลมากเขาดูออกเอาความจริงนะครับไม่มีใครชอบการโกหกหญิงตอนมารู้ด้วยตัวเองทีหลังมันยิ่งเจ็บแต่ถ้ามันร้ายแรงมาก ก็ต้องพิจารณาอีกที คือพี่เล่าให้ผมฟังได้นะครับพี่เผลอไปมีอะไรกับคนอื่น แถมเขาก็มีมีอยู่แล้วพอฟังแบบนั้นโยถึงกับต้องถอนหายใจเรื่องมือที่สามแถมพี่อันยังมีคนของตัวเองอีกแบบนี้ยิ่งกว่าบรรลัยเลยนะแค่เผลอตัวหรือว่าเผลอใจไปด้วยแล้วครับพี่ไม่รู้โยว่ามันคือการเผลอใจไหมพี่รู้แค่พี่อยากอยู่กับเขาอยู่ใกล้ๆเขา พอตอนที่พี่รู้ว่าเขามีมีแล้วพี่เจ็บมาก แต่พี่ก็เลิกที่จะยุ่งเกี่ยวกับเขาไม่ได้ งั้นผมถามนะครับเขากับพี่ชาญใครดีกว่ากันชาญใครดูแลพี่ดีกว่าชาญใครรักพี่มากกว่าก็น่าจะชาญงั้นถามกลับกันพี่รักใครมากกว่าเอออันคิดอยู่นานแต่ก็ไม่ได้คำตอบ งั้นพี่กลับไปคิดดีๆนะครับว่าการที่พี่เลือกใครสักคนจะทำให้พี่มีความสุขหรือเปล่า โยจะไม่บอกเรื่องที่พี่พูดกับโยให้ชาญฟังใช่ไหม ไม่หรอกครับมันเป็นเรื่องระหว่างพี่กับพี่ชาญ ขอโทษที่ต้องขัดจังว่านะครับคุณโยคุณวินเรียกให้ไปพบครับโยเงยหน้าขึ้นมองเพิ่งพูดขึ้นมาระหว่างการสนทนาเขาเมื่อกี้เรโอดูโอเคขึ้นมากจากวันสุดท้ายที่เขาเจอ ตอนนั้นใบหน้าของหล่อของคนตรงหน้ามีแต่รอยฟกช้ำเต็มหมด เรียกได้ว่าคงเจ็บปวดไม่น้อยครับแต่ผมขอกินข้าวก่อนได้ไหม ไม่ครับคุณวินกำชับมาว่าต้องไปหาเดี๋ยวนี้ งั้นก็ได้ครับพี่อันเดียวผมมานะครับจะจะไปเถอะ ไม่นานโบก็กำลังจะถึงหน้าประตูห้องใหญ่แต่เขาก็เจอกับคนที่เรียกเขามายืนอยู่ที่หน้าประตูกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอดูคุ้นตามากแต่มันก็ไกลเกินกว่าเขาจะเห็นชัดจนอีกฝ่ายเดินสวนกับเขาระหว่างทาง เธอคือคนที่เข้ามาทักเขากับฟ้าที่โรงอาหารชื่อฮันน่าแต่ดูเหมือนเธอจะจำเขาไม่ได้นะผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์มากยิ่งกลิ่นกายที่แค่เดินผ่านยังหอมชวนเคลิ้มนั้นอีก ใช่เขาจำได้แล้วฮันน่าคือชื่อที่ฟ้าใช้ขู่พวินตอนที่ไปรับเขาครั้งแรกที่มหาลัย ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันนะทำไมดูมีอิทธิพลต่อเขาจัง อีกอย่างคงจะสำคัญมากเพราะไม่งั้นคนอย่างพวินจะออกมาส่งเองเลยเหรอมาแล้วเหรอพวินยืนรอคนที่กำลังเดินมาหาครับ โยตอบรับเรโอช่วยให้คนเตรียมอาหารเข้าไปให้ฉันข้างในหน่อยนะ ครับคุณวิน รับคำสั่งเสร็จเรโอก็เดินออกไปทันที โยเดินตามพวินเข้ามาข้างในแต่พอเห็นโต๊ะทำงานของพวินก็ทำเอาโยเขินขึ้นมาภาพที่เขากับพวินทำเรื่องอย่างว่าผุดขึ้นมาในหัว โอ้ยมันไม่ใช่แค่ภาพในห้องนี้แต่ภาพวันที่เขาถูกวางยาก็ผุดขึ้นมาเหมือนกัน ไอโยนะไอโยไม่น่านึกถึงมันเลยเป็นอะไรโยหน้าแดงๆนะพวินยื่นมือไปแตะหน้าผากของโย ผมไม่เป็นไรครับโยเบี่ยงหน้านี่แต่กลับถูกพวินจับหน้าไว้ ถ้าไม่ให้มือแต่งั้นก็ใช้นี้แทนแล้วกัน พูดจบพวินโน้มหน้าลงมาใกล้หน้าเขาทำให้ตอนนี้เราสองคนใช้อากาศร่วมกันระหว่างช่องว่างของลมหายใจ ก่อนที่หน้าผากของพวินจะสัมผัสกับหน้าผากเขาเบาๆสิ่งนั้น ทำให้หัวใจของเขาเต้นเร็วเกินอัตราที่กำหนดไว้ ไม่มีไข้นี่แต่ทำไมมันถึงแดงขึ้นอีกล่ะหรือว่านายเขินเหรอที่จริงเขาก็รู้ตั้งแต่แรกแล้ว และแต่แค่อยากแกล้งคนที่ปากแข็งไม่รู้ทำไมยิ่งคนตรงหน้าทำท่าทางแบบนั้นเขายิ่งมองว่ามันน่ารัก ก๊อกก๊อกเข้ามาไม่นานอาหาร ห้าถึงหก อย่างก็วางอยู่บนโต๊ะพวินเดินไปนั่งลงตรงที่ถูกจัดเตรียมไว้สำหรับพวกเขา นายจะยืนอยู่ตรงนั้นอีกนานไหมมานั่งสิ โยเดินลงไปนั่งเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามอย่างว่าง่าย พอกินได้ไหม โยทำหน้างง อาหารบนโต๊ะพอกินได้ไหมถ้าไม่ได้จะให้คนไปเอาอันใหม่มาให้ อาหารบนโต๊ะดูน่าอร่อยจะตายทำไมต้องเปลี่ยนแต่ที่เขาไม่แตะเพราะมันเกรงต่างหากว่าไงกินได้ไหม ได้ครับโยบอกเพราะไม่อยากให้ใครลำบาก งั้นเอานี้นายควรกินเยอะๆนะตัวนายเล็กมากแถวเอวนี้บางยิ่งกว่าอะไรดีอีกมือฉันแค่ข้างเดียวก็กอดได้สบายแล้ว กอดงั้นเหรอหือยอเอาอีกแล้วนึกถึงเรื่องอย่างว่าอีกแล้ว โยตักอาหารที่ทวินส่งให้เอาเข้าปากมันอร่อยมากรู้เลยว่าต้องเป็นฝีมือเชฟฝีมือดีแน่ นายจะไม่ถามหรือว่าฉันหายไปไหนมาผ่านไปสักพักพวินก็พูดขึ้น ผมถามได้หรือครับได้สิถ้านายอยากรู้งั้นคุณวินไปไหนมาหรือครับ ที่จริงในส่วนลึกในใจเขาก็อยากรู้เหมือนกันฉันเพิ่งจัดงานมั่นมาแคร่งเสียงช้อนหลุดจากมือโยทันทีที่พวินพูดจบเขาคงแค่ตกใจแค่นั้นเองโยพูดในใจแต่ทำไมกันนะไอ้สิ่งที่กำลังก่อเกิดภายในใจเขาคืออะไร นายเห็นผู้หญิงที่ยืนอยู่กับฉันก่อนหน้าไหม ครับ เธอคือคนที่ฉันมั่นด้วยใช่จริงๆสิ่งที่เขาแอบคิดมันเป็นความจริงเธอคือคนรักของผู้ชายตรงหน้าเขาจริงๆงั้นงั้นเหรือครับยินดีด้วยนะครับ นายอยากรู้จักเธอไหมไม่อยากรู้ครับแต่ฉันอยากบอกพวินตอบกลับอย่างรวดเร็วเธอชื่อฮันน่าเราคบกันมาเกือบสิบปีแล้ว เธอเพิ่งกลับจากฝรั่งเศสนั้นทำให้พ่อกับแม่ของพวกเราจัดงานมั่นให้ ตอนนี้โยได้แต่ก้มหน้ารับฟังทำไมเขาต้องเอาเรื่องพวกนี้มาเล่าให้เขาฟัง จะตอกย้ำว่าเขาเป็นแค่ชู้ที่ใช่ระบายอารมณ์งั้นใช่ไหมคำถามมากมายกำลังเข้ามาในสมองของเขา ถ้างั้นคุณวินจะบอกให้เรายกเลิกสัญญาใช่ไหมครับ ไม่เลยโยนายคิดผิดตรงข้ามกันต่อไปนี้นายต้องย้ายมาอยู่กับฉันที่คอนโดหมายความว่ายังไง ฉันอยากให้นายเล่นบทชู้รักฉันไงคงตื่นเต้นไม่น้อยถ้าต้องแอบคู่มั่นมีคนอื่น แถมยังเป็นผู้ชายที่ตัวเองอุปการะอีก คุณโรคจิตหรือไงคุณวิน โยได้แต่อึ้งกับสิ่งที่ตัวเองได้ยินคนดีๆเขาไม่มีความคิดแบบนี้เหรอ งั้นเหรอในเรียนหมอนี่รองวินิจฉัยอาการฉันดูสิบ้าไปแล้วโยลุกเดินออกจากห้องนั้นทันทีโดยไม่หันกลับไปมองพวินอีกเลย ทำไมเขาต้องมาเจอคนแบบนี้คนที่คิดว่าชีวิตกับความรู้สึกของคนอื่นเป็นของเล่นเขาไม่น่าเลยไม่น่าที่จะเข้ามายุ่งกับชีวิตคนพวกนี้เลย ความรู้สึกบางอย่างที่กำลังก่อเกิดขึ้นในใจที่แม้แต่เจ้าของหัวใจยังหาคำตอบไม่ได้เลยส่วนพวินก็ได้แต่มองตามคนตัวเล็กไปทำไมเด็กคนนี้ถึงคอยเอาแต่พูดว่าอยากไปจากเขานัก นั้นแหละยิ่งเป็นแบบนั้นเขายิ่งอยากเอาชนะยิ่งนายคิดหนีฉันก็ยิ่งจะขังนายไว้จนกว่าจะพอใจเพราะตอนนี้ นายเป็นของของฉัน โยยืนมองห้องใหญ่ที่กำลังมีคนวิ่งวุ่นเอาของของเขาจัดเข้าที่อยู่เพราะอะไรนะเหรอเพราะคำสั่งของพวินไง เขาก็คิดว่าจะพูดเล่นสนุกสนุกเรื่องที่จะให้เขาย้ายมาอยู่ด้วยแต่พอเขากลับจากเรียนมาก็เจอผู้ชาย สี่ถึงห้า คนกำลังขนเสื้อผ้า หนังสือเขาออกห้องเล่นเอาตกใจพอไปถามก็บอกว่าคือคำสั่งคุณวิน ร้ายแรงกว่านั้นคือลากเขากลับมาด้วยนี้สิมันน่าโมโหจริง หิวจังเลยแฮะ โยที่นั่งอยู่บนโซฟากว้างดูทีวีอยู่เกือบจะสองชั่วโมงก็เริ่มจะหิวเจ้าของห้องก็ไม่มาสักทีเขาเลยตัดสินใจเดินสำรวจห้องสักหน่อย เพราะถ้าออกไปเขาคงหาทางกลับมาเองไม่ถูกแน่แถมของเขายังอยู่ที่นี่ทุกอย่าง เขาหยุดมายืนตรงตู้เย็นใบใหญ่ก่อนจะเปิดมันออกแต่สิ่งที่เห็นคือมีของที่สามารถทำอาหารได้ประมาณ สองถึงสาม อย่าง นอกนั้นในตู้คือเบียร์ทั้งหมดเคยเห็นแต่ในทีวีไม่คิดว่าจะมีคนที่รักเครื่องดื่มพวกนี้มากกว่าสุขภาพตัวเอง ผ่านไปไม่นานผัดมาม่าง่ายตามสไตล์ชาวบ้านก็ถูกทำออกมา เขาจะกินข้าวแต่ในนี้ก็ไม่มีข้าวแต่ยังดีที่มีมาม่าอยู่ห่อหนึ่ง กินแล้วนะครับโยพูดกับตัวเองตั้งแต่ยายเสียเขาก็ต้องอยู่คนเดียวมาตลอด เพราะงั้นการพูดคนเดียวมันเป็นเรื่องที่เขาทำบ่อยมาก อร่อยให้ถึงเครื่องปรุงจะไม่ครบก็เถอะ โยนั่งกินอาหารตรงหน้าพลางดูทีวีแก้เบื่อไปจนไม่ทันสังเกตว่าเจ้าของห้องกลับมาแล้ว อร่อยไหมแค่แค่โยตกใจกับเสียงคนที่เพิ่งเข้ามาทำเอาสำลักข้าวหน้าแดงไปหมดได้แต่ใช้มือทุบอกช่วย เดี๋ยวเอาน้ำมาให้พวินหายไปแป๊บหนึ่งก่อนจะออกมาพร้อมแก้วน้ำในมือและยื่นให้โยส่วนตัวเองก็เดินลงไปนั่งข้างๆคนที่ดื่มน้ำอยู่เฮ้อโยวางแก้วน้ำลงบนโต๊ะหลังจากดื่มหมด โอเคหรือยังครับโยพูดด้วยท่าทางเฉยๆนายทำเองเหรอพวินมองอาหารที่ถูกวางอยู่บนโต๊ะครับ ทำไมไม่สั่งอาหารจากข้างล่างขึ้นมากิน ผมสั่งไม่เป็น ทำไมไม่โทรถามฉันพวินความจำสั้นหรือไงก็เขาไม่เคยมีเบอร์พวินจะโทรหาได้ยังไง ตั้งแต่รู้จักมาก็มีแต่อีกฝ่ายติดต่อมาก่อนตลอดโยเลือกที่จะไม่พูด นายไม่พอใจอะไรฉันอีกโยความหงุดหงิดของพวินกำลังก่อตัวขึ้นอีกครั้ง ผมจะไม่พอใจอะไรคุณพวินได้ครับแต่นายกำลังทำมันตอนนี้พูดมันออกมานายคิดอะไร ทำไมต้องขนของผมมาที่นี่ ก็บอกแล้วว่านายต้องมาอยู่กับฉัน ผมยังไม่ได้รับปากเลยนะครับฉันไม่ต้องให้นายอนุญาตเกิดนโยเพราะทั้งหมด ในตัวนายคือสิทธิ์ของฉัน พวินยกแขนข้างหนึ่งขึ้นไปโอบไหล่โยคุณไม่มีโยพยายามขยับออกแต่ก็โดนมือแกร่งบีบไว้แน่ งั้นเหรอลองทบทวนกันหน่อยดีไหมพวินวินยื่นหน้าเข้าไปใกล้ ไม่คุณวินหยุดโยพยายามดันหน้าพวินที่เคลื่อนเข้ามาใกล้ตัวเองออก โอเคโอเคไม่แกล้งแล้วแต่เรื่องที่นายต้องอยู่ที่นี่กับฉันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โยจ้องมองดวงตาของคนที่พูดซึ่งมันบ่งบอกถึงอำนาจที่เขาคงไม่อาจขัดขืนมันได้ ในเมื่อการเจรจาล้มเหลวเขาก็ไม่สนใจแล้วพวินมองคนที่หันไปสนใจอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะแทนที่จะเป็นเขาไอ้ท่าทางแบบนี้ก็ไม่ต่างจากแมวเลย อร่อยไหมพวินถามอร่อยแก้มที่ป่องเพราะอาหารที่อยู่ในปากทำให้พวินอที่จะบีบมันเบาๆไม่ได้ ส่วนโยก็ได้แต่หันมองคนที่ทำอะไรแปลกๆกับเขาตาแป๋ว ขอลองบ้างสิ โยมองพวินอย่างสงสัยก่อนจะขยับถ้วยไปไว้ตรงหน้าเขาป้อนสิ คำพูดที่ออกจากปากพวินทำให้โยตาโตและจ้องมองเขาตาแป๋วจุ๊บจนพวินอที่จะก้มลงไปขามขามชุมภูมินั้นไม่ได้ทำให้คนที่ไม่ทันตั้งตัวถึงกับตกใจขยับออกอัตโนมัติ เฮ้ยทำอะไรครับ